สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดูดวงรายเดือนของคนราศีกุมภ์ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ คนราศีกุมภ์จะเป็นคนที่มีวันเกิดอยู่ช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม อีกกลุ่มหนึ่งก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ลัคนากุมภ์นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเช็คลัคนาตัวเองด้วยเนาะ เราดูสองคลิป คลิปที่เป็นราศีกับคลิปที่เป็นลัคนานะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ย ราศีกับลัคนาคนละอันกันนะคะ เพราะฉะนั้นดูสองคลิปเพื่อความครบถ้วนนะคะอ่ะมาดูว่าในเดือนนี้เดือนสิงหาคมนะคะ คนกุมภ์ไพ่มาบอกเรื่องอะไรมั่งนะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาตำแหน่งของตัวคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เดือนนี้มีโชค มีลาภนี้แล้วมีสตาร์มาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น จะเป็นเดือนที่ชาวกุมภ์มีโชค พบกับความสำเร็จนะคะ มีข่าวที่ดี ข่าวของโชคลาภ ข่าวของโอกาส ข่าวของช่องทางที่ จะชี้ช่องให้คุณดีขึ้นพัฒนาขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเทวดามาบอกข่าวเนี่ย Judgment นะคะ เทวดามาเป่าแตรบอกข่าวมาแจ้งข่าว เพราะฉะนั้น เตรียมพร้อมตั้งรับเตรียมตัวรับข่าวนะคะ ตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งของเพื่อนด้วยนะ เพื่อนของคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานคนในวงชีวิตคุณน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเหล่านี้ อาจจะนำข่าวที่ดีมาบอกคุณมาชี้ช่องทางให้แนวทางใหม่ๆนะคะ มีมาชักชวนไปทำนั่นทำนี่อ่าเพื่อนให้คุณ คนรอบตัวให้คุณนะคะ อันนี้เป็นคนที่อยู่อีกวงหนึ่งนะไม่ใช่ญาติเรานะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเราเพื่อนร่วมงานเราคนที่รู้จักเราอย่างนี้นะอันมันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเนาะ นะคะ ไอ้ตัวหนึ่งไม้เท้าเนี่ยคือโอกาสใหม่ๆเข้ามากับ Star แล้วก็ Fool เนี่ยคือ แนวทางใหม่ของชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีโอกาสใหม่เข้ามานะคะ มีอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆให้ทำมีงานใหม่ให้ทำมีช่องทางใหม่ๆให้ชีวิตนะ เดือนสิงหาคมเนี่ยนะ แล้วทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ คนมองหาถึงจะมองเห็น Judgment เทวดาบอกว่าเธอต้องมองหา เธอจะต้องออกไปสอดสายสายตาหา นะคะ มองหาจึงจะมองเห็น ประตูจะเปิดต้อนรับผู้ที่ไขว่คว้าหาโอกาสนะคะ ไม่ใช่ นั่งยิ้มอยู่บ้านรอให้เทวดามาบอกเขาไม่ เราจะต้องเป็นคนไปไขว่คว้าไปมองนะคะ ไปหามันถึงจะเห็นมันถึงจะได้เนาะ ค่ะแล้วเดือนนี้คุณอะพร้อมมากเลยเนี่ยเนี่ยตำแหน่ง จิตใจคุณเนี่ยคือ อัศวินถือดาบเลยคือเตรียมลุยพร้อมลุยอะนะคะเพราะฉะนั้น ทุ่มเท ให้มากทำให้มากหานะคะแล้วคุณจะเห็นแล้วคุณจะได้อ่า คนที่กำลังหางานเนาะบางคนอาจจะหางานอยากจะเปลี่ยนงานอะไรเงี้ยนะหนึ่งไม้เท้ากับ Judgment เนี่ยบอกว่ามีโอกาสได้งานใหม่ นะมีโอกาสได้งานใหม่ อาจจะลองหาจากเพื่อนๆก็ได้นะคะ เนี่ยอาจจะได้คำแนะนำที่ดีๆเข้ามาหรือบางทีมีคนมาชวนนะมีคนมาชวนไปทำงานนะคะงั้นใครอยากจะบางคนอาจจะอยากเปิดธุรกิจ อยากจะมีงานเสริมงานเพิ่ม ช่วงนี้เนาะคือบางคนงานประจำที่เคยทำอ่ะ ร้านปิดกิจการปิดอย่างเงี้ยนะคะช่วงโควิดอ่ะอยากจะหางาน create งานใหม่ๆเพิ่มเป็นช่วงเวลาที่เหมาะนะคะเพราะฉะนั้นคุณมองหาลองดูซิว่าคุณมี skill ตรงไหนที่จะพัฒนาไปเป็นอาชีพ ที่เสริมเพิ่มเข้ามาเพื่อที่จะทำเงินได้ช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นลองมองดู ความเชี่ยวชาญของคุณแล้วเอามาพัฒนาให้เป็น แหล่งรายได้อันใหม่ของคุณนะ เพราะว่าไพ่บอกว่ามันจะ work อ่ะมันจะมีช่องทางใหม่ๆเข้ามานะคะ คนที่มีงานอยู่แล้วเป็นไงอืมคนที่มีงานอยู่แล้ว หนึ่งไม้เท้าสามไม้เท้า star เส้นเส้นทางนี้เลยนะ รวมทั้งตัวนี้ด้วยแล้วก็ตัวนี้ด้วยเป็นตำแหน่งของของความก้าวหน้าเป็น เรื่องของการขยับขยายการเลื่อนตำแหน่งอย่างนี้เนาะมีเกณฑ์ที่ จะได้หน้าที่การงานใหม่ได้ตำแหน่งใหม่อย่างเงี้ยเนาะเพิ่มขึ้นนะคะบางคนอาจจะได้ รับหน้าที่มันที่มันมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นสำคัญขึ้นหรือมีมีงานที่ต้องทำเยอะขึ้นบางคนอาจจะ ได้งานเพิ่มขึ้นแล้วมันอาจจะเป็นงานที่บางทีเราจะต้องต้องใช้ความพยายามนะคะบางคนงานมากงานหนักงาน คือหน้าที่ใหญ่ขึ้นงานก็ต้องเยอะขึ้นเป็นธรรมดาแล้วบางทีอ่ะเราอาจจะยังไม่เชี่ยวชาญยังไม่ชำนาญนะคะเพราะฉะนั้นมันก็มีเกณฑ์ที่เราจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มนะคะแล้วมันมีไพ่ของการที่ ที่จะต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆฝึกฝนทักษะอะไรใหม่ๆอยู่ด้วยนะหนึ่งไม้เท้าเนี่ยใช่ สามไม้เท้าเนี่ยใช่นะคะเพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆฝึกฝนอะไรใหม่ๆด้วยในเดือนนี้นะ อ่าการเงินเป็นไงการเงิน หนึ่งไม้เท้ากับ Star การันตีแหล่งรายได้พวนแล้วมีแหล่งรายได้ใหม่ๆเข้ามา มีเงินเพิ่มขึ้นจะมีช่องทางหาเงินเพิ่มขึ้นนะคะเงินมากขึ้นว่างั้นเถอะเดือนสิงหาน่ะค่ะมีเกณฑ์ของการได้เงินที่ลักษณะเป็นอาจจะเป็นเงินตกเบิก เงินค่าประกันอะไรอย่างนี้นะหรือเงินที่มันเกิดจากความเสียหายเข้ามานะคะ บางคนอาจจะเป็นในลักษณะคือสิบไม้เท้ากับ Star เนี่ยจะเป็นลักษณะคือจบจ็อบอะบางคนมีเกณฑ์ของการได้โอนบ้านโอนทรัพย์สินอะไรนะช่วงนี้นะนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ได้ก็ยินดีด้วยนะคะเรามีเกณฑ์คือ Star เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับบ้านกับที่ดินเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วตัวนี้มันเป็นการจบจ็อบไงเพราะฉะนั้นอาจจะมีลักษณะคือผ่อนหมดแล้วอะไรเงี้ยไปโอนบ้านอย่างเงี้ยหรือซื้อบ้านอย่างเงี้ยค่ะมีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ มีโอกาสที่จะได้ข้าวของที่อยากได้ด้วยนะนะคะอยากได้อะไรอาจจะมีคนจัดหามาให้นะหรือเราซื้อเองนี่แหละมีเกณฑ์ที่จะได้ข้าวได้ของเข้ามา เดือนนี้ ก็มีสิ่งหมดเปลืองอยู่นะหมดเปลืองไปกับอะไรหมดเปลืองไปกับคนที่เรารักนี่แหละนะคะหมดเปลืองไปกับลูกหลานบริวารนะคนในปกครองของคุณนะคะ อันเดือนนี้จะ รายรับจะมากขึ้นรายจ่ายก็มากขึ้นอยู่นะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง balance ให้ดีนะคะมีเกณฑ์ของรายจ่ายที่มากอยู่แล้วรายรับก็จะเพิ่มขึ้นอยู่นะคะเพราะฉะนั้น คุณก็จะต้องจัดสรรดูไพ่แล้วอืม ไม่น่าห่วงเท่าไหร่เพราะว่ามี Queen of Cup อยู่คนนี้เป็นแม่บ้านแม่เรือนเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบนะคะในการจัดแจงสิ่งต่างๆนะเพราะฉะนั้นจะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจัดแจงจัดสรรอะไรได้ดีพอสมควรอยู่นะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงมั่ง สามไม้เท้า ก็จะเหม่อมองท้องทะเลนิดนึงเพราะฉะนั้นบางคู่คนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะอยู่ได้อยู่ไกลกันนะคะเนี่ยไกลกันก็จะคิดถึงกันเป็นธรรมดานะคะ ลูกหลานบริวาร ช่วงนี้สิงหาเนี่ยจะทำตัวน่ารักผิดปกตินะ <laughs> นะเนี่ยเหมือนคือผิดไปจากที่เพี้ยนไปจากที่เคยเป็นนะทำตัวน่ารักว่านอนสอนง่ายผิดปกติอืมพูดชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยทีเดียวนะเหมือน ทำดีเพื่อเป้าประสงค์อะไรบางอย่างแอบแฝงนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะคือ ถึงจะมี วาระซ่อนเร้นอยากได้นั่นอยากได้นี่แล้วทำดีก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า คือน่ารักทั้งหมดแหละลูกหลานเรานะขอให้ทำอะไรดีๆก็โอเคละเราพร้อมจะเปย์อยู่แล้วใช่ไหมล่ะนะก็ยิ่งมีรายจ่ายที่ต้องเปย์ไปกับลูกหลานบริวารก็ ประจวบเหมาะกันพอดีเลยเนาะ อ่ะน่าจะครบถ้วนบริบูรณ์นะคะสำหรับ คนราศีกุมภ์ในเดือนสิงหาคมนะคะอ่ะก่อนจบคลิปขออนุญาตตั้งโต๊ะแถลงข่าวนิดหนึ่งนี่เป็นดาราหรือเปล่าไม่เป็นใครก็ไม่รู้คือเรื่องของเรื่องคือ ข้าพเจ้าหายไปใช่ไหมล่ะอยู่ๆหายไป น่าจะ กี่เดือนเนาะ สองสาม เดือน สาม เดือนหรือเปล่านะคะ หายไปเพราะว่าช่วงนั้นคือช่วงเป็นช่วงงานเข้านะคะ งานเข้าแล้วงานหนัก งานหนักคือมันต้องเป็นงานที่แบบต้องใช้หัวใช้สมองมากอะ แล้วล้าทีเนี้ยไม่ทำได้ไหม อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเจ้านายไม่ปลื้มนะคะ ก็เลยไปทุ่มเทหมกมุ่นทำงานอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ กลับบ้านทีเนี้ยเหนื่อยมาก ไม่มีกระจิตกระใจทำอะไร ใจไม่ฟูใจไม่ใสนะ ใจไม่สบายนะคะ พอมาอ่านไพ่ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มัน มันไม่ได้ดั่งใจเราอะ คือเกิดความรู้สึกขึ้นในใจเองแหละ พอว่าเปิดไพ่ปุ๊บแล้วอ่านไพ่มัน มันเหมือนมันติดมันขัดยังไงชอบกล ก็เลยตัดสินใจว่า อ่ะ ถ้างั้นเราทำงานตรงนั้นให้มันเสร็จก่อน อ่ะ เคลียร์ตรงนั้นให้มันเสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาอ่านไพ่ให้ตอนที่สมองโล่งแล้ว ชีวิตโล่งแล้ว ใจฟูแล้วนะคะ ก็ปรากฏว่ากินเวลาเข้าไปน่าจะสามเดือนนะคะ หายไปโดยไม่บอกไม่กล่าว อันนี้ก็ถือว่านิสัยไม่ดีก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะ เพราะว่าบางท่านอาจจะเข้ามาติดตามกันอยู่ทุกเดือนนะคะ แล้วก็เฮ้ยมันหายไปไม่บอกไม่กล่าวอ่ะ คนอะไรเนี่ย ใช่ไหม บาง บาง บางท่านอาจจะคิดในใจ มันหายไปไหน มันติดโควิด ม่องแท่งไปยังไอ้แม่หมอคนนี้ ยังนะคะ แต่ว่าก็ลุ้นอยู่ทุก ลุ้นอยู่ทุกวันเวลาออกไปข้างนอกคือจิตตกเหมือนกันนะ แล้วไม่กล้าไปตรวจด้วย กลัวเจอ นี่ <laughs> กลัวเจอนะคะ แต่ก็ ก็พยายามเซฟตัวเองอยู่นะคะ อ่ะ เรื่องของเรื่องคืออยากจะขอโทษนะ ขอโทษทุกท่านนะคะ ที่ ที่หยุดไปโดยไม่บอกไม่กล่าวนะคะ เผื่อมีบางท่านคิดถึงกันเนาะ อ่ะ แอสซูมว่าคิดถึงกันนะเนี่ย ไม่รู้มีใครคิดถึงเรามั่งหรือเปล่านะคะ แม่หมอก็คิดถึงทุกคนอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าด้วยภาระตรงนั้น อ่ะ โห หนักหัวมากก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่จะ จะเข้ามานะคะ ต้องขออภัยกันเนาะ ใครคิดถึงกัน คอมเมนต์มาให้ชื่นใจหน่อยนะคะ ใครคิดถึงกันเนาะ บางท่านอาจจะคิดถึงกันนี่นะ แม่หมอคิดถึงเหมือนกันนะคะ งั้นถ้าคิดถึงกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่หลงเข้ามาฟังครั้งแรกนี่ก็ Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เผื่อว่าคราวหลังอยากจะฟัง เดือนหน้าเจอกัน งานเสร็จหมดแล้ว เดือนหน้าไม่ไปไหนนะคะ เจอกันเดือนหน้านี่แหละ <laughs> จะไม่ไปไหนนะคะ อ่ะ เดือนนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ เราเจอกันเดือนหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ